มมส สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พี่ชื่อพี่โบ น้องๆหลายๆคนอาจจะเคยเจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะ หากเราต้องการที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยที่เราจะต้องการศึกษาต่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายาก ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัย รอบๆมหาวิทยาลัยเป็นยังไง หรือสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะว่าจะเป็นยังไง หากน้องๆมาเป็นนิสิตที่นี่แล้วเนี่ย น้องๆจะต้องวางแผนยังไง เตรียมตัวยังไงนะคะ แต่วันนี้นะคะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากน้องๆได้รับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้พี่จะมาเป็นตัวแทนในการพาไป ดูรอบๆมหาวิทยาลัยนะคะ ว่าเป็นยังไง หากไม่ให้เป็นการเสียเวลาตามมาเลยดีกว่าค่ะ
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้นมีด้วยกันสองเขตพื้นที่ค่ะ คือเขตมเก่าพื้นที่ในอำเภอเมือง และเขตมใหม่พื้นที่อำเภอกันทรวิชัยที่เราอยู่กันตอนนี้ค่ะ บางคณะจะอยู่ที่เขตมเก่าแต่น้องๆไม่ต้องคิดมากค่ะ เพราะถึงคณะจะอยู่ที่มเก่าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วปีหนึ่งจะพักอยู่ใกล้ๆบริเวณมใหม่ เพราะว่าส่วนใหญ่วิชาเรียนจะอยู่ที่มใหม่ในช่วงปีแรกค่ะ และที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือบริเวณที่เรียกว่าลานแปดเหลี่ยม เป็นบริเวณที่จะมีนิสิตมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมาย โดยจะมีตึกอยู่ทั้งหมดสี่ตึก คือ ตึก เอ สำนักวิทยาบริการหรือห้องสมุด ตึก บี สำนักคอมพิวเตอร์ ตึก ซี หรือ เอ็ม ยู ดุริยางค์ และตึกสุดท้าย ตึก ดี ตึกวิทยาลัยการเมืองค่ะ เมื่อเราเดินออกมาจากบริเวณลานแปดเหลี่ยมทางด้านตึก ซี และ ดี จะมีจุดสำหรับรอรถราง โดยทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้นจะมีบริการรถรางสำหรับนิสิตนักศึกษาฟรี เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไปเรียนยังตึกต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่ารถรางนั้นวิ่งรอบมอไปตามตึกต่างๆ หรือแม้กระทั่งบริเวณหอใน เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆไปเลย แต่คนที่ไม่อยากพักหอในของทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ต้องคิดมากไปว่าจะเดินทางยังไง ลำบากหรือเปล่า เพราะหากเราเดินออกไปอีกนิดจะเจอกับศาลารอรถสองแถวที่ทางมหาวิทยาลัยมีไว้บริการ และอีกที่หนึ่งคือบริเวณหน้าพลาซ่าก็มีไว้บริการเช่นกันค่ะ โดยรถสองแถวที่ผ่านเข้ามหาวิทยาลัยมหาสารคามนั้นมีด้วยกันสองสีคือ สีเหลืองและสีน้ำเงินค่ะ สีเหลืองจะวิ่งเส้นทางระหว่างมเก่าและมใหม่ เพื่อขนส่งนิสิตมมสโดยเฉพาะ สีน้ำเงินเป็นรถร่วมบริษัทขนส่งมหาสารคาม แต่จะวิ่งผ่านมหาวิทยาลัยมหาสารคามเขตมใหม่ด้วย เวลาใครอยากจะไปต่างจังหวัดหรือว่าอยากกลับบ้าน ก็ขึ้นสายสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ มาที่บริเวณนี้ที่มีตู้ เอ ที เอ็ม ของแทบทุกธนาคารตั้งอยู่ด้านหน้า เป็นอีกบริเวณที่ไม่มีชาวมมสคนไหนจะไม่รู้จัก นั่นก็คือตลาดน้อยประจำมมส ถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมของอาหารเป็นสวรรค์ของคนชอบกิน และที่สำคัญราคาเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์สุดๆ ไม่มีใครที่เข้ามาเรียนมมสแล้วน้ำหนักจะไม่ขึ้นค่ะ มาทางด้านขวามือก็จะเจอเข้ากับร้าน ยูสโตร์ เป็นร้านอุปกรณ์ไอที ราคานักศึกษา และถัดไปคือร้านอินทนินคอฟฟี่ ถือได้ว่าเป็นแหล่งดูดเงินจริงๆค่ะ แล้วยิ่งนิสิตที่พักอยู่หอในยิ่งแล้วใหญ่ เพราะว่าตลาดน้อยนั้นอยู่ติดกับหอในเลย นิสิตที่พักอยู่หอในจึงโดนดูดเงินได้ง่ายๆนั่นเอง
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งพักกันอยู่ตรงที่บริเวณพลาซ่าตรงหอในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเซเว่น เอ ที เอ็ม ธนาคารไทยพาณิชย์ ร้านขายยา ร้านขายอาหาร แล้วก็ร้านขายเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้พี่มีเรื่องจะมาเตือนน้องๆที่จะเข้ามาเป็นนิสิตมมสทุกคน เรื่องของการขับขี่รถบนท้องถนนมมสเนี่ย หากน้องๆไม่อยากเสียค่าปรับ พี่ก็อยากให้น้องๆทำใบขับขี่ให้เรียบร้อย สวมหมวกกันน็อก แล้วก็เตรียมเอกสารติดรถไว้เสมอนะคะ ยังไงพี่ก็ขอฝากมหาวิทยาลัยมหาสารคามไว้ให้น้องๆพิจารณาด้วยนะคะ และพี่หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆที่สนใจทุกคน สำหรับวันนี้พี่ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย